โล วันนี้ไปเฮ็ดข้าวหลาม
<laughs>
เซอร์ซีตาได้หนาวเนี่ย
ใส่แว่นตากันเด้อ
แซบตา แซบตา นี่มาโบะมะพร้าวก่อน
โบะมะพร้าว เฮ็ดข้าวหลาม มันหน้าหนาวนี่
ข้าวหลามเผาอันนี้โบะแล้ว
ปอกโบะ
ปอกปอกแล้วปอกปอกมา
เป็นออกเจ้านิดหนึ่งเนาะ
ปอกมะพร้าวแล้วมะพร้าวต้นหลังบ้านแล้วเนาะ มะพร้าวกับปลูกกินนี่กับปลูกกิน
มันใส่โม่งกันเด้อมื้อนี้นะ
โอ้วันนี้พิเศษ
โม่งกันร้อยเก้าเก้าสกัดนัด
กัดนัด โอ้โมง
ใส่โม่งกันเด้
เท่าแก่แล้วก็สมงสมยัง
ใส่โม่งใส่แว่นตาซั่นซะ
นี่จะไปตัดในข้าวหลาม
เอาแก้วคาบดึงคือลิงคำบรีอะ
อาดพอ ว่า
ดอ
อาใช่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  อีมอกก็จะหมดถึงสามสี่ร้อยแกเอาเราเอาไปเขาตัดแต่งใหม่ มันต้องฟอกดีรายการนี้นะเสีย นี่เราพูดเลยบ้าเนาะ
เลื่อม หืม
ฟอกเกียงบ่เนี่ย
ปอกเกียงเด้อ น่ามันดีบ่นะ
โอ้ ดีป่ะเนาะ ลำนำอยู่ นี่ ก็ลำนำตัวที่คือเบา ที่คือหนัก ถ้าเขาไปเลอะบุดีก็เอามา
มาไทยทางพี่จะได้เห็นโม่งพุ่นเด้
อืม เซโก้เซโก้ควาส
ร้อยเก้าเก้า
ทุกจนอยู่แน่แฟนเลย ซื้อหม่งซื้อร้อยปลายซื้อกัดนัด
แว่นตาห้าสิบเก้า
ตาห้าสิบเก้า เก่งกับห้าสิบเสื้อแปดสิบ เท่ได้เจ้าอ่ะ
เทได้โดยที่บ่ต้องแพง
อืมไม่ต้องแพง
ส่งกับพื้นห้าสิบ
ก็คือการซิ่งเอาคนมะพร้าวเอาก่อนเดี๋ยวเขาเอาไปพูดใส่ กระต่ายตบใส่กะทิ
รออีหมอกกระเปนแกะแป้งบางคนแกะแป้ง รอกระเป
แกะปีนแล้วก็เอาอย่างเขาก็ตัดเอาแต่ตัวทุนมันเป็นล้านไอ้ซิ
เพราะมันไปตัดไม้ข้าวหลามเนาะ
อืม
จะซื้อข้าวหลามเท่าแดงมัน
อืม สี่ห้าปองคนละที่น่ะ
ซื้อไม้ข้าวหลามผู้เฒ่าเมื่อนี้ไปตัดเอา สองแกนก็พอแล้วกะพระอีคูดให้นาลีคูดเนอะ
อืม
คือนางนาลีคูด
คิดโอ้ มันจะไปบ้านนะก้า
ผู้จิตคูด
สู้เข้าแรงเลยคิด
บางคนมาตัดไม้ไปเฮ็ดข้าวหลามเมื่อกี้ป้องมะพร้าวแล้ว ช่วงนี้บ่ได้อันนั้นนี่ ข้าวหลามหลังบ้านนี่เนี่ยข้าวหลามเท่าแดง ฮะ เออเล่มนั้นแหละพอดี น้อยโอ้ แม่นแหละแม่นไม้ข้าวหลามแหละ อันนี้นี่เป็นไม้ฮวกเปลือกข้าวนี่จะเป็นไม้ฮวกถ้าเปลือกอัน แดงๆแล้วเป็นไม้ข้าวหลามโอ้ยทางมากันยากกันยาก เราจะบังเล่มยันหน่อยท่านดูอันเดอร์น้อย เล่มน้อยเล่มนะ ปองสั้นดีเนาะอันปองยาวเนาะเออเอาปองนั่นแหละไป ในยาวไกล
ไปนี่อีกแล้วเขาดู ต้องกลับกุหลาบนี่แล้ว
ไม่ข้าวหลามนะอัน เปลือกนอกมันนี่อีแดงแดงแบบนี้เปลือกอันนี้ แก้แล้วไม่ปีนี้นะเออ เปลือกแดงที่เป็นไม้ข้าวหลาม แล้วข้าวหลามกับไม้ฮวกปนกันเลยไม้ฮวกลำเปลือกมันจะห่อลำนะที่ข้าวๆสีเป็นทองไม้ฮวก มันไม่ข้าวหลามข้อแดงๆ
เป็นอะไรไปบ้านเนาะ ฮอตฟองได้
ปาดเอาฮอตยาวๆไว้ไหมเดี๋ยวขึ้นมาเทงเดี๋ยวเอาค้อนไป
ขึ้นไปยิกแก้วเท่าไหร่แม่เท่าไหร่ละ บ้านแก้วเดี๋ยวตอนผมผมเนี่ย
ตัดเรียบร้อยไม่ข้าวหลาม ไปไม่เพื่อไปเพื่อไปเพื่อตึมปองนึง เออ เป็นเอานี้เลย เพราะที่เขามาตัดเพลงเขาต้องริ้วตองอัดคนนี้ซ้ำเนี่ยเอาลมเข้าแล้วมันบุติดเกีย มันบุติดเปลือก ลากขึ้นมาเถงกันเนาะ ตัดปองแรงขึ้นมา ตัดกลางข้อเพิ่นเออสัน
ซื้อมา วิ่งจัดการ
ป้องมะพร้าวเรามามื้อนี้วันเสาร์อาทิตย์นี่ ข้าวหลามสู่ลูกสู่หลาน
ไปแล้ว
ขายบ่ขายแป๊ดเอาบอลขายเสื้อก่อนนะ เป็น ขายได้ เจ้าอันไข่ดำๆมันทู่เสื้อเจ้าจนเกลียง ขั้นคูดมะพร้าวหุ่นส่วนเห็ดข้าวหลามจะคือบังนี่ ห้องยังห้องยัง ใส่กับมงคลเบลไม่เข้าล่ามมาแล้ว มงคลกับปอกมะพร้าวเรากำลังนึ่งข้าวเมื่ออีต้มตัวดินใส่น้ำ ขั้นกำมันใหญ่มันก็เลยคุยมะพร้าว
โอ้เขาขี้คานโอ้เป็นการงานน่ะ
เข้าขี้คาน เก็บเอ้ยมาพี่เร็ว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 
โคบนันเนาน่ะ
มาเก็บมาพี่เร็วเร็ว
โคบนันเนาน่ะ
เออ แกนั้นเน่า ไปก็ซื้อกะทิกล่องท่านตึง
เดี๋ยวซ้ำโคบดูอันนี้
เออตึงโคมนึงเป็นเน่าเมีย
โอ้ผุด เมื่อกี้บ่ได้เห็นหมดเก็บมันให้
เฮ้ย เฮ้ยเก็บเอ้ยโอ
ององโอ้
ยจีเยียบผักเข้าแล้ว เก็บเอ้ยจีเยียบผักเข้าแล้ว หืม มีบ้านเพิ่นมีนมบด บ่ต้องมาให้บ่ให้บ่ให้ บ่ให้ห้ามบ่ให้
เอาให้ดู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 
นมมันบูดบ่กินบ่กิน
นั่นนั่นน่ะ
กินแหละกินแหละโอ้บ่กินบ่กิน นี่ดูนี่ดูอันนี้ดู นี่ดูอ่ะอันนี้นี่อันนี้นี่ดีอันนี้ดีอืม อืมเอาใจตัวเองเถอะเนอะ คิม เอาทุเรียนนี้ไปต้มแล้ว เพื่อนเผาอยู่หลังบ้านให้เขาต้มเอา น่ะน่าเอาไปไว้ น่ากำนี้กำนี้มันกิโลกำนี้กำนี้กำหูนี่
เราให้แม่กินต้มเนอะ
เออนั่นแหละไป นาว จิตต้มทั่วฮื้อปลาวอนแด่เนอะ ไป คิมเรามันเอาอ้องเนอะเก็บมาพี่แล้วเดี๋ยวตกอุ้มฮะนะ รีต้มอันนี้ได้ใส่เกลือได้เนอะนาว ต้มหมดนั่นแหละ
โอ้
หั่นดื้อละหั่นดื้อละหั่น
คูดจำๆมันจะได้มัน
อืม ดู
อ่าวันนี้ก็จิมา ทำไมข้าวหลาม
เลื่อยบังข้าวหลามเฮ็ดเป็นปอง บุดีเป่าเนอะเพิ่นว่าเจียมันบ่ติด ก็ตัดออกยาวนิดนึงว่า เออสั่งก้นมันเพื่อตั้งไฟ ไม่ข้าวหลาม คือลุงคือหลานให้เอาเพื่อเอามัน ซ่องบัง สามบัง แล้วไปดังไฟเนอะ สี่บังห้าบังแล้วนะ เอาต้นป้ายอันพุ่นมา หันเข้ามาแล้วตัดดิ
เดี๋ยวตัดมาที่เลยไหมอ่ะ
เลยตัดเลยก็ได้ตัดหั่นแล้วดู ได้ตัดแนวนั้นก็ตัดเลย ลองเบิ่ง ถ้าเธอกินสุกคนละลาย บัง ขึ้นบังหนึ่งแล้วก็พอกัน เข้าบ่พอให้ อ่ะโอเค
พอแล้ว
ปาดบังหนึ่งใส่หมดบักหลายๆเลยเจ้าอ่ะ
และขึ้นมา
พอแล้วพอก่อนค่อยบ่มีบ่พอค่อยปาดถ้าพอแล้วมันจีไปเหี่ยวที่ โอเคบ่นี้ไปเอาเอาไปให้ นี่คือบังข้าวหลาม
บัง
เมื่อไปเหี่ยวที่หนาเข้าอีเลื่อน โอเคเดี๋ยวเอาไปยัด
ข้าวหลาม
นี่เขาจะมาคนข้าวหลามมื้อนี้วันเสาร์อาทิตย์พาลูกพาหลานเฮ็ดข้าวหลาม น้ำมันล้มซะนี่ก่อนอันนี้กะทิที่เคี่ยวแล้ว อันนี้เคี่ยวคือมันมัน กะทิใส่ อัน อันนี้เป็นข้าวที่มามาไว้แล้วก็นึ่งไว้ถ้าว่ามาหึงแล้วยันมันแล้วบางคนเขาเอาอัน ข้าวสารเห็ดนี่เอาข้าวสารเห็ดมันนานสุกไม่สุกน้ำตาลใส่
บ่หวาน
ชอบหวานก่อนน้องแก้ม
บ่ชอบ
แต่เพิ่นมัก
บ่ค่อยชอบ แต่แกก็ชอบอยู่นะ
เอาเกลือสักนิดหนึ่ง
ว้า
นี่เกลือ หวานมะนาวไปติกินเกลือ ชิมไทยไปทุกบอนเดี๋ยวไทยมะนาวไทยอย่างเดียว อันนี้ถั่วดินต้มเอาถั่วดินใส่หน่อย
อุ้ย
ป้าวรแบ่งให้เพิ่นได้บ่เพิ่นบ่ชอบถั่วดินน่ะ
มันให้ก็ไม่ต้องใส่หวะ ก็เลือกได้ดู อันนี้กะทิ อันนี้กะทิที่บริเคี่ยวกะทิที่คั้นเอา
ก็ก็บ่ชอบอ่ะ
ที่มงคลอัน โบะเมื่อกี้เราเฮือน นางขั้นเพิ่นอันนั้นนะนางขั้นเพิ่นคูดนะ
มันได้ฉันน่ะ
อันนี้เอาเข้านึ่งงัดเขาบกของเอาไปข้างมันก็จะหอมแล้วก็จะสุกไว้ถ้าว่า เอาข้าวสารยัดนี่ก็ต้องใจเย็นๆต้องได้เอาไปต้มก่อน ต้องได้เอาอันเข้าต้องได้เอาบังข้าวหลามไปต้มแล้วถึงจะเอามาข้างไฟมันยากก็เลยนึ่งเอาซะเฮ็ดแบบง่ายๆ อย่างนาว
เรียน
เออซีมึงดูเห็นดู
เห็นแต่อันเนี้ย ขอโทษ
บ่แซ่บเทื่อหนาวหนาวซีมน้ำกะทิแล้วนี่เนาะ
หิวมั้ง
บ่อร่อยเทื่อหนาว
น้ำกะทิจ้ะ
ครับบ่บังข้าวหลามมาให้กันไปเอาบังข้าวหลามมาไป
ไม่อร่อยเลย
หนาวเดี๋ยวป้าวรคนใส่น้ำตาลกันโอ้ถึงจะอร่อย
ไป
เออซีมดูซีมอร่อยป่ะ หั่นมะนาวซีมอ่ะ พิมพ์ไทยมะนาวได้ไหมมะนาวซีมน้ำกะทิสรุปสรุปหั่น เป็นป้าวรว่าอันกะทิมันๆเนี่ยเอาน้ำกะทิล้างนี่ใส่กัน ขยับขยื่นเดี๋ยวนิ่งนะ พอขยับไปว่าเห็นป้าวรเป็นยังไงสิ ยังบ่หมดเถอะ
เยอะก่อน
ใส่หมดเลยกะทิ มะนาวกะทิเอามาสดน้ำกะทินี่ปานว่าอีเซฟเทเซฟละ
อันนี้สูตรลุงคลนะ
ขอคนแน่ นะโอ๊ย
พ่อยัง
ขอโทษ
คนแน่
บ่ค้นบ่ค้นเอา
หา
ยังบ่หมด
เอา ซีมเลยแก้ม ซีมว่ามันหวานบ่
เป็นกระไทยเบิ้งแก้มเบิ้งหนาวเด้อ
นาวซีมเลยนาว อืม
ว่าไปเรื่อย
แม่เจ้าไทย
หวานไปนิดนึง
ไปซิมอันยังก่อนนะ
ปะเอาปะหวานแก้หวานแก้ว่าหวานไปนิดนึง
หวานบ่กิม
หวานไปนิดนึง
บ่เพราะว่าบ่หวานใส่น้ำตาลตึม
ถ่ายมะนาวถ่ายแม่เดี๋ยวกันเบิ่งแต่อันคนนี่
ป้า หวานไปนิดนึงอ่ะ
เจ้า
อันนั้นแมวทำเบียร์ลุงคลแตกลุงคลโมโหก็เลยมาทำข้าวหลาม
ใช่แล้ว
นี่
เบิ่งประวันซิม
โอ้ผลไม้ไผ่นี่ก็ติดด้วยกันเนาะ
บ่หวาน
ก็ว่าหวานเกินไปอ่ะ
บ่หวาน
ว่าบ่หวานใส่น้ำตาลตึม
ขอชิมเด็ บ่หวาน
ก็ ก็หวานก็พี่การเนี่ยไม่เออชอบน้ำตาลแล้วก็บอกค่อยชอบน้ำตาลอ่ะ
มันก็บ่ชอบ
พอบ่คลิป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วเนาะ
อร่อยดีจืดๆอย่างอี
บ่ต้องหวานฮื้อมันอร่อยอร่อย
พอละบุดึงไฮเอาเข้าไปเข้ามันเนอะ
ดูนี่แหละ
เจ้า
ก็จะเอาชุกนี่ดีกว่าเปิดปิดง่าย
ลีมาสิมึงดูหวานมองนี่พอบ่นาลีนี่ตองบ่มักหวาน
เจ้าใช่ไหม
ขอชิมเด้
อร่อย
ให้ไปเรื่อย
รอบที่สอง
โอเคนั่นแหละเบิ่งดูมันไปแหละลี
มันมีว่าหวานไปก่อน
หั่นบ่ทันยังเซฟแล้วให้น่ะอีหมดคำนี้แล้ว แต่ที่จริงถ้าว่านกับมันคนนี้ก็โอเคกัน โอเคแล้วล่ะ
มะนาว
ก็ว่าบอกโอเคนะมันหวานเกินอ่ะ
สุกแล้วมันเป็นมันเนาะแต่บ่มักมักถั่ว
อยากชิมครีม
แกมตะกี้แล้วไหม
น้องแก้มเหมือนกัน
ใกล้เต็มละ
ตอกตอกน้ำเหนือมันจะได้นั่นกันป้าวรว่าบอกบักไงป้าวรว่ามันบ่เต็มเลยไอ้กันหายบ่แน่นขนาดป้าวรใส่ไล่บ่ไล่หยังบ่อันนั้นเลยเนี่ย
คนที่ชอบถั่วตักสบายเลย
แม่น
ต้องมัดใจ
พี่การ
แกเอาตรงนี่แม่ไปควักควักออกนอกมัน
ของผมเสร็จแล้วนะครับ ไปให้ลุงคลเผานักบัดนี้ เราจะเตรียมปืนใหญ่มาสังหารยิงบ้าน
แค่ต้องใส่นี่เลย
ป้าวอเสร็จหรือยังนี่เร็วๆ
ก็รอเด็กกา
พี่บอลมียอดชาขึ้นมาแล้ว
อีกบังหนึ่งมันนี่
เออ
ไปอีกบังหนึ่ง กันเอาอัน เต็มแล้วไปคือลุงคลเท่าเอา
แล้วเมื่อวานมีผีเกาหลีก่อน
ฮะ ตาบดังปันนี้เถอะ โอ้
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เอามาเลี้ยงหมดบ่แล้วก็ท่ายจีไฟสร้าง
แก้มอันนี้ลง
ตายคนข้อจิไฟกันเยอะ
ยาม ยามแจ้งๆโอ้ถ่ายงามเนาะ
อืม ไฟเมียง พอแล้วก็ได้
จีไฟแล้ว
นี่เผาข้าวหลามบางคนเฮ็ดห่าวเผาข้าวหลาม บ่แม่นเผาแท้ๆเดี๋ยวเอาข้างบ่
ข้างก้อนมันเป็นท่านก่อนค่อยเคลียร์ใส่
เป็ นมันอยู่ไกลกะฮะ
เป็นท่านก็เคลียร์หม้อเข้าหม้อเข้า
น่ะ
เข้าท่าน
อ๋อเผาถ่านมันก่อน ฝีมือก่อกองไฟเนาะ มอรถอีตอกซ้ำเมื่อยบ่นึงบุ่มเนี่ยเฮ็ดได้
ไฟ นี่มันหนาวหนาวหนาว ไฟ
การการ
เพราะว่า
พี่การ
ข้างมันแห้มนิดนึงกระสุกแล้วนี่เพราะเข้าเขากันนึ่งแล้ว
ข้าวหอม
ข้างมันหอมมันติดเจียมัน
อ่ะอู้
มาลองตองแต่ง
ฮ่าฮ่าเสียน้อยแต่ว่าหม้อมา
<laughs> มาลองตองแต่งอุ้ยบ่งามแท้บ่งามว่ะ
งามเอ้ยพี่ฮะ สุดยอดแล้วเนาะ ลูกหลังดื้อไอ้ละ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 ได้ดีเดียวนะ ตบมือปันอ้วก ได้ปีแล้วแต่แต่น่ะ
แปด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 
แต่แต่
สองสี่หกแปดเก้ากระบอก
ตัวตุ่มใบบางน้องตาตา
อืม
เออมีควันขึ้นด้วย
อืมข้างมึงก็มุ่นมุ่นโอ้มันมันไม่อันนั้นทันว่าไม่เปลืองมะพร้าวว่ากันผ่อนขึ้น